สวัสดีครับ โอ้โห เพื่อนๆ ครับ วันนี้ตกไม่หยุดเลยครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ฝนสุดยอดเลยที่บ้านผมเนี่ย ตกตั้งแต่กลางคืนจนตอนนี้จะ 8 โมงอยู่แล้วครับ 7 โมงกว่านิดๆ นะครับ ก็ยังตกอยู่นะครับ ดูบรรยากาศครับ ครับผม ตื่นมาเช้านี้ก็พบกับฝนตก ตกในเมื่อคืนนี้นะครับ ตกรินพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินนะครับผม น้ำเต็มไฮ่นาเลยครับ น้ำเต็มไฮ่นาเลย ทุ่งนา ต้นข้าวกำลังเขียวขจีนะครับพี่น้อง ฝนก็ตก น้ำเต็มไฮ่นาเลย เดี๋ยวคงจะได้ดำครับ ต้นกล้าสามแปลงกำลังใหญ่ครับผม ยังบ่ได้ถอนครับ ยังบ่ทันพอถอน ฝนตกไปทำงาน โอ้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องทุ่งนาผม ฝนตกครับ ต้นมะพร้าว โอ้โห สดชื่นเลยต้นมะพร้าวนะครับ แทงยอดมากเลย ออกยอดมาก แทงยอดใหม่ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่บรรยากาศสุดชิลเลยครับ เย็นสบายครับ ต้นไม้เนี่ย ดูต้นลังต้นนี้ก็ โอ้โห เขียวชอุ่มพุ่มไสวเลย มองไปไกลก็จะมีต้นเหียงแล้วก็ต้นซาดนะครับ ต้นซาดบ้านเฮานี่ สามสี่ต้นครับตรงนั้น เห็ดเผาะมักออกครับตรงนี้ครับ แปลงต้นกล้าผมนะครับ โอ้ สุดยอดเลย บรรยากาศฝนตกรินครับพี่น้องเอ้ย นอนเว็นครับ คักขนาดนี้ ยอดครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวังคำเที่ยวไทยหน่อยเด้อนะครับ อยากเป็นพี่เป็นน้องนำนะครับผม วังคำเที่ยวไทยของเรานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับ บรรยากาศ เอาบรรยากาศฝนตกรินนะครับ น้ำหงไฮ่นามาให้เบิ่ง นี่ครับ หลังบ้านผมครับ เป็นสระน้อย สุดยอดเลยนะครับผม ครับ บรรยากาศสวยๆ มีนกบินมาด้วย โอ้ นกบินมาให้ถ่ายเลย เอาไปซ้ำ ไปซ้ำ นี่ครับ ซูมให้เบิ่งครับผม ว่าบรรยากาศบ้านนอกบ้านนามันคักส่ำใดครับผม มีรถแล่นอยู่บนถนนหมดอะ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย แจ๋วเลย แจ๋วเลยครับผม บรรยากาศเย็นครับ เอาละ ไปทำงานก่อนครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ วังคำเที่ยวไทยครับผม ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ อีกช่องหนึ่งครับ เฮ็ดให้ลูกครับผม